นี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับทำคลิป เอ็น วี ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นปี สองพันหนึ่ง เกียร์ manual เครื่อง พันหกร้อย หัวฉีดนะครับ ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ แล้วก็ไม่มีชนหนักนะครับ แต่ว่าอาจจะมีทำสีมาบ้างเพราะว่ารถเป็นเป็นปีเก่า ผมทำ restore มาให้นะครับ คันนี้เปิดให้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับอ่าขับดีขี่ได้นะครับ เดินทางไกลได้นะครับ minimal minimal นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะฮะ เครื่องเดียวกับนิสสันซันนี่เลยนะครับ น่ารักจุ๋มจิ๋มนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับอ่า ไม่ติดแก๊สนะครับอ่าประมาณนี้เลยคันหน้าเดิมนะครับ ลูกค้า ใครชอบใครสนใจใครหาอยู่นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะฮะ ฝาหน้าเดิมด้วยนะครับ นี่มีติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ เพจยังอยู่นะฮะ เพจยังอยู่หมดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ร้านชื่อแก้ว used car ลำลูกกาคลองเจ็ด อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจชอบก็มาทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านมีเอกสารสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ โอนได้ทุกอย่างนะครับ โอนไม่ได้รับซื้อคืนให้เลยเต็มจำนวนนะครับ ภายในก็จะมีความสะอาดจากการทำงานทำการสปาของเราแต่จะมีความเก่าบ้างเล็กน้อยนะครับตามตามอายุกาลเวลานะแคปแคปใหญ่นั่งได้นะครับ รถโอเคอยู่นะครับ ก็ห้าหมื่นเก้าพันนะครับ เอาไปค้าขายขนของนู่นนี่นั่นได้อยู่นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ใครชอบใครสนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับอ่าร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอยู่ตรงข้ามตลาดชัชวาลนะครับ ใครสนใจก็กดที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะฮะรูปโปรไฟล์ผมกดแล้วมีช่องทางติดต่อด่วนอยู่นะครับ อย่างเช่นคำว่าที่อยู่กดแล้วจะเป็นแผนที่นะครับนำทางมาที่ร้านเนาะนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่ชอบเหยียบคลัตช์เบิ้ลเครื่องก็ได้ไปนะครับอ่าประมาณนี้คือคันนี้ body ค่อนข้างดีครับ body ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามตามสภาพเนาะรถเก่าเนาะแต่คันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ในความรู้สึกผมให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับอ่าใครชอบใครหาอยู่ก็ได้ไปเนาะ เอ็น วี เนาะครับอ่าสวยๆเลยเกียร์ธรรมดานะครับ ย้ำนะมีเล่มพร้อมโอนครับผมหากโอนไม่ได้รับซื้อคืนเต็มจำนวนการันตีให้เลยนะครับ เช็คช่องผมได้เลยนะครับ เรียนเชิญครับ